สวัสดีครับนี่คือรายการ Taluy Muaythai นะครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆของค่ายมวยไทยทั่วประเทศพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทาง T-Sport Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับวันนี้มีผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเทปที่แล้วเรานำคุณผู้ชมไปที่ค่ายจิตติยิม ในซอยรัชดา สิบเก้า นะครับส่วนเทปนี้ก็ยังอยู่ที่ค่ายจิตติยิมของคุณจิตติดำริลำนะครับ คราวที่แล้วนี่เราได้พูดถึงบทบาทของค่ายนี้ในการเป็นยิมมวยไทยนานาชาตินะครับเพราะว่ายิมนี้มี นักเรียนมวยไทยทั้งในประเทศและก็จากทั่วโลกนะครับมาเรียนรู้มวยไทยศิลปะของไทยมรดกของโลกที่ค่ายมวยจิตติยิมนะครับส่วนเทปนี้เราจะพูดถึงค่ายมวยจิตติยิมในอีกหนึ่งบทบาทนะครับ ในบทบาทที่สร้างนักมวยเอกประดับวงการมามากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะปัจจุบันนะครับก็มีนักมวยหลากหลายคนนะครับอยู่ในค่ายนี้ถ้าพูดชื่อไปนี่แหมแฟนมวยต้องร้องอ๋อนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาทองสอเกียรติวัฒน์หรือว่ามารวยสิทธิ์เจ๊ปอนแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายหลากหลายครับ
จิตติยิมนอกจากเป็นยิมเปิดสอนมวยระดับนานาชาติแล้วนะครับยังสร้างนักมวยชื่อดังประดับวงการมากมายครับส่วนปัจจุบันนักมวยสายเลือดใหม่ที่ร่วมค่ายก็ประกอบด้วยตุ๊กตาทองตุ๊กตาเพชรเหนือเมฆล่าฝันเพชรสหรัฐและมารวยซึ่งมีคุณโยชิสุภเศรษฐ์เกียรติวัฒน์นักธุรกิจจิวเวลรี่หนุ่มไฟแรงเข้ามาสนับสนุนดูแลนักมวยครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มไฟแรงนะครับที่ให้การสนับสนุนนักมวยในค่ายจิตติยิมอยู่ก็คือคุณโยชิ เป็นไงมาไงพี่ถึงได้มาสนับสนุนนักมวยในค่ายนี้ครับ
เอ่อตอนแรกเนี่ยพอดีว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มาตอนแรกคือถ้าสั้นๆนะฮะก็คือว่า ลูกค้าที่ที่ผมดูแลพาไป ดูมวยแล้วผมก็เป็นเพื่อนกับคุณโบ๊ท
ครับ
ณัฐเดชเอ่อแห่งค่ายเพชรยินดี แล้วก็มีเสี่ยป๊อปกิรติในกลุ่มกลุ่มเพื่อนๆกันแล้วก็ เอ่อคุณปาพลันชัยนะครับ คราวนี้ก็เออคุยไปคุยมาก็แบบ ลองไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นอ่ะโอเคเป็นงานอดิเรกดูแต่เราก็ยังไม่ได้สนใจเลยจน เอ่อตุ๊กตาทอง เข้ามาก็คือแบบรู้จักรู้จักกันก็เลยเอ้ย เหมือนกับว่าเออมันเปิดโอกาสเราก็ลองดูคนหนึ่ง แล้วก็โลกกลมอีก
ครับ
ก็คือว่ารู้จัก เอ่อคุณคุณปอหรือศิษย์เจ๊ปอน
ครับ
แล้วก็อาจารย์จิต ก็คือค่ายจิตติยิมซึ่งอาจารย์จิตนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือว่าอยู่ใกล้บ้านผมมาก อ่า แล้วก็ลองดูเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเพิ่มนักมวยขึ้นมาจนตอนนี้มีประมาณหกคน
ครับ
นะครับใช่ก็จะประมาณนี้
มีใครบ้างครับหกคน
หกคนนี้ก็คือจะมีเอ่อทั้งหมดสองค่ายนะครับที่ที่ผมสนับสนุนอยู่แล้วก็เทรนแล้วก็อาศัยอยู่ที่ค่ายจิตติยิม เอ่อจะมีตุ๊กตาทองคนแรกเลยส.เกียรติวัฒน์
ครับ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นส.เกียรติวัฒน์อีกคนนึงเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อมาคือเป็นเดิมชื่ออสอสชชินวัตร
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาเพชรส.เกียรติวัฒน์ นะครับส่วนอีกสี่คนเนี่ยก็จะมีเอ่อศิษย์เจ๊ปอนทั้งหมดเลยก็จะมีไล่นะครับก็มีมารวยเพชรสหรัฐเหนือเมฆแล้วก็ล่าฝันครับ
เข้ามา train อะไรกับนักมวยหกคนนี้บ้าง แล้วก็ได้เอ่อบำรุงอะไรกับนักมวยหกคนนี้บ้างครับพี่
อันดับแรกนี้เลยคือระเบียบวินัยครับไม่ได้สักคน เหนื่อยมากครับแล้วก็อย่างว่าครับคือเขายังเด็กกัน นิสัยยังใช้ไม่ได้ ก็แต่เราก็โอเคเราก็เคยเป็นเด็กก็ค่อยๆปรับปรุงกันไป แล้วก็ผมก็มาปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกิน ก็คือจะไม่สเปะสปะและ อ่าเช่นง่ายๆเลยอ่ะน้ำอัดลม
ครับ
อ่าหลักเลยประเด็นหลักเลย แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือแบบว่าอาจจะมีการไปซาวน่าบ้างเพื่อผ่อนคลายอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนที่เด็กเขาจะไม่เคยกัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็เรื่องการแก้เกมผมก็จะมีแล็ปท็อปเครื่องนึงให้เด็กๆไว้ที่ค่ายเอาไว้ดูไว้อะไรผ่อนคลายกัน อะไรอย่างนี้ส่วนของบำรุงนี่ก็คือปกติฮะ ก็คือเนื้อนมไข่แบนแต่ว่าเอ่อตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างจะปล่อยคือแบบจับยัดจับยัดแต่พอมาคำนวณแล้วก็ ศึกษาในด้านเอ่อวิทยาศาสตร์การกีฬามันเยอะเกินไป ก็เลยค่อยๆปรับตีให้มันเข้าล็อก จนตอนนี้อยู่ตัวแล้วครับ
ครับ
อ่า
พี่เข้ามาสนับสนุนนักมวยหกคนนี้ได้ได้นานหรือยังครับ
ปีหนึ่งแล้วครับปีหนึ่งพอดีเลยเดือนนี้ปีหนึ่งพอดีเป๊ะเลย
เส้นทางแล้วก็เป้าหมายต่อไปหลังจากนี้ครับ
ก็เส้นทางเป้าหมายต่อจากนี้นะครับ ในปีต่อไปเนี่ยซึ่งผมก็ดูแล้วคือจะทำให้นักมวยทุกคนเนี่ยค่าตัวขึ้น ตามเป้าหมายของแต่ละคนเท่าที่จะทำได้แล้วก็ นักมวยบางคนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดของต่างประเทศ
ครับ
ก็จะพยายามผลักดัน ให้ไปต่อยที่ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็มีจองคิวไว้แล้ว สองคน คือมารวย กับตุ๊กตาเพชรจะไปต่อยที่ฝรั่งเศสเดือนเมษา ใช่ซึ่งซึ่งจริงๆเมื่อเดือนที่แล้วเดือนธันวามารวยกับเพชรสหรัฐก็เพิ่งไปต่อยที่เขมรกัมพูชามาแล้วก็มารวยชนะน็อก ส่วนเพชรสหรัฐก็ชนะคะแนนได้แตก อ่าก็ก็ทำผลงานไว้โอเคเลย
ครับ
ใช่
สุดท้ายครับฝากผลงานกับแฟนหมัดมวยทางบ้านหน่อยครับ
ครับก็ผมโยชินะครับ เอ่อเป็นหัวหน้าค่ายของส.กิติวัฒน์ เป็นเด็กใหม่มากๆแต่ว่า ผมทำทุกอย่างด้วยใจแล้วก็ เอ่อไม่ไม่ไม่มีอะไรที่แบบว่าผิดพิเรนอะไรทำด้วยแบบขาวสะอาดครับ ก็ผมอยากฝากนักมวยทั้งหกคนของผมแล้วก็ช่วยเป็นแรงเชียร์ด้วยนะครับผมจะทำให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเจอกันก็ทักกันได้นะครับ ยินดีครับผม
นอกจากนี้นักมวยในสังกัดคุณโยชิใครทำฟอร์มดีชนะติดต่อกัน ห้า ไฟต์รับทันทีสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาท และใครชนะน็อกสามไฟต์ติดต่อกันก็ได้รับเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าอัดฉีดกันเต็มที่ นี่ก็คือเรื่องราวของค่ายจิตติยิมที่ทำหน้าที่เผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทย และสร้างนักมวยประดับวงการมาอย่างยาวนาน ส่วนช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้ากลับมาติดตามไฮไลท์มวยไทยกันครับ